กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสุนทรเนาะ หลายคนหลายท่านอยู่เลยครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่ามาติดตามตัวเลขของคุณพ่อสุนทรแหน่ว่าซั่น งวดแรกที่พ่อเที่ยงมาเอาเข้าตรงๆจังๆครับผม พอคุณพ่อไปหยังดอกงวดนั้น เพิ่นไปเห็นคนปาดเนื้อ ปรากฏว่าเพิ่นแปลให้เข้าตรงเป๊ะเลย แต่ว่าพ่อเที่ยงจำบ่ได้ว่าเป็นตัวใดเนาะ มันหลายงวดแล้ว หลังจากนั้นมาคุณพ่อเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยฝัน บ่ฝันครับผม บ่ได้คลิป แต่มื้อนี้เพิ่นว่านั่งถ่าโดนน่ะเด้ เพิ่นว่าอยากเว้าโดนแล้วว่าซั่น ให้นานมาฮอดแท้ว่าซั่น ผีพ่อมาหาครับผมท่านผู้ชม ผีพ่อมาหา มาบอกเลข เดี๋ยวไปถ่าฟังนำเพิ่นว่าสิได้เลขตัวใดเด็ดๆที่ผีพ่อมาบอก เดี๋ยวไปถ่าฟังนำคุณพ่อสุนทรนะครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อสุนทร สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ โอ้ย อย่า
นั่น นั่น
เอา ว่าได้บาดนี้
กินบักแตงโมมันก็เลยอันนี้ โอ้ยเนาะ เป็นจังได๋ก็พ่อ ผีพ่อเพิ่นมาบ่
เอ้ย มาแต่เฮือนงานมื้อนั้นก็เลยมานอน
โอ้ มาแต่เฮือนงาน
มานอน มันก็เลยมาเคาะประตู
ครับ
ลุก ลุก พ่อก้อยนะ เพิ่นเอาขี้ดินมาให้คูนถนนเต็มมาเลย แต่หน้าทาง
ผีพ่อของคุณพ่อสุนทรนั่นบ่ครับผม
เออ
เพิ่นเอาดินมาให้
เออ เอาดินมาให้เต็มมาเลยหนทาง ฮอดพุ้น สุดเฮือนเลย บัดนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเอาเด้อเพิ่นว่า เอามาให้แล้วเพิ่นว่า
ไปเฮ็ดแนวใดล่ะพ่อ
เพิ่นให้ไปสะดิน เฮ็ดสะหยังแล้วบ่ฮู้ตัวนั้น ดินกองมาแต่พุ้นเด้อ เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ติ ใต้ป้ายเพิ่นนั่น
โอ้ เป็นนั่งอยู่วางหั่นนั่น
เออ ใต้ป้ายเลขที่เพิ่น
โอ้ ใต้บ้านเลขที่ เออ หลังนี่เป็นบ้านเพิ่นแต่เก่าบ่พ่อ
บ้านเพิ่น
โอ้ พ่อนอนอยู่นี่เนาะ
นอนอยู่นี่
โอ้ อันนี้มันเป็นโรงสี
โรงสี
เนี่ยมาถ่ายคลิปยามใดก็มีแต่อยู่นี่ครับท่านผู้ชมก็คิดว่าตรงนี้เนาะ บ้านคุณพ่อสุนทรบ่แม่น โอ้ บ้านอยู่พุ้น หลังพุ้น
บ้านนี้ก็บ่สิแปลว่าจังได๋ บ้านนี้เอาบ้านเลขที่นั่นตั๊ว
แต่เพิ่นมาหาแนวนี้เนาะ
เออ แต่เพิ่นมาหาแนว
เพิ่นมาเคาะดังบ่
เคาะประตูนี่ เอาเคาะอันนี้แหละ ประตูหน้าบ้านนี่ติ
โป๊ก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 เลย
ลุก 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 เพิ่นว่า พ่อก้อยเพิ่นว่า มาเฮ็ดเอาเมืองเอาหยังนี่ เขาเอาหยังมาให้นี่เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกไปสะดินสะหยัง เออ
<laughs> เอาดินมาเทไว้เต็มเบิดแล้ว
เออ เต็มหมดแล้ว
ตั้งแต่ทางเข้ามา
เออ แต่ทางเข้ามา
โอ้
ย้ายมาเลยนี่กองเพียงสูงเพียงแอวพุ่นติ ว่าได้ทางใหม่แล้วว่าบัดนี้ว่า
พ่อเอิ้นพ่อแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปนั่งอยู่อ่างใต้บ้านเลขที่
เออ เพิ่นก็นั่งอยู่ใต้บ้านเลขที่ เพิ่นบ่เข้าในเฮือน
แสดงว่าเพิ่นเอาโชคมาให้เนาะ
จังว่านี่ล่ะ ตัวนี้
เอาป้าเนาะ
จักสิแปลว่าจังได๋
เอาโชคมาให้แล้วสิแปลเฮ็ดหยัง เพิ่นนั่งอยู่ใต้บ้านเลขที่
<laughs>
สิแปลหยังยากเนาะ ใจเพิ่นซี้ใส่บ้านเลขที่บ่จักสิเอา
นั่นติล่ะ จึงว่า เฮ้ย งวดก่อนเพิ่นก็บอกรถคันนั้น ก็ยังบ่ได้ซื้อเห็นบ่
งวดใดพ่อ
งวดมันออกแต่34บ่
บ่แล้ว 4 8 4
ฮะ เออ
โอ้ 843
3 ซื้อลอตเตอรี่แต่บ่ได้ซื้อใต้ดินเห็นบ่
843
อ๋อเพิ่นมาเคาะทะเบียนรถ
เออแต่เพิ่นบ่บอกตรงๆเลยติ
อ๋อเพิ่นมาบอกตรงๆ
บ่ได้ซื้อจ้อย
ทะเบียนรถก็843 บ่พ่อ
เอองวดนี้เบิ่งมันสิเข้าบ่เพิ่นมาเคาะประตูนี่
มันก็ต้องเป็นบ้านเลขที่แหล้วเนาะอายุเพิ่นหลายปานใดพ่อ
แต่ว่า
74
74
74 ปีเพิ่นเสียโดนหรือยังพ่อ
ว้าย
58ค่ะ
ฮะ
58ค่ะ
เพิ่นบอกปี 58 นี่บ่
วันที่ 3 มีนา 58
โอ้ แม่น้อยเพิ่นยังจำแม่นครับผมคุณพ่อสุนทรจำบ่แม่น
เสียปี 58 บ่ผมจำบ่ค่อยแม่นได้ดอก
<laughs> แต่แม่น้อยนี่จำได้เป๊ะเลย
เออ
อ้าวเนาะครับผมเนาะตัวเลขก็สิมีประมาณนี้ล่ะครับผม
เออ เออมี ประมาณนี้
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกตัวเลขตัวหยังเพิ่นก็แม้แต่บอกให้ไป
บ่ เพิ่นบอกให้ไปเฮ็ดแล้วเบิ่งในหนทางนั่น
อ๋อให้ไปเบิ่งหนทาง
เออสิแปลว่าจั่งใดจั่งว่าอยู่นี่
ไปสะขี้ดินออกเด้อเพิ่นสิว่าเนาะเอามาให้พอแห้งแล้วเอาเฮ็ดเอาเองเพิ่นว่าจังซี่บ่พ่อ
เออ เฮ็ดเอาเองเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
หลายคนหลายท่านก็เคยว่าพอเที่ยงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าพอเที่ยงอย่าเว้าหลายว่าซั่นมาเว้าจังได๋ลางเที่ยวพอเราก็ให้คลิปมาเพิ่นก็
เออ เออ
เว้าบ่เป็นเนาะอาศัยมันก็สิบ่เข้าอรรถรสก็ต้องเฮาก็ต้องเว้าไปนำแน่ครับผมจะว่าจังไดล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นอยู่ ครับๆเอา
แต่ว่าตัวเลขตัวหยังเพิ่นบ่ได้บอก
บ่บอก
แต่ว่าเพิ่นไปนั่งอยู่ใต้
เออใต้นี่ล่ะ
ป้ายบ้านเลขที่
อืม
มันก็ต้องเอาบ้านเลขที่เนาะพ่อเนาะ
นั่งอยู่หั่นล่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดพ่อ
272ติล่ะ
272อายุพ่อคนนั้นพ่อใหญ่ผู้คนเสียกะ
74
74 ปีเนาะครับผมเนาะเอ้าพ่อมีซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
เอาทำมาทำนี่ล่ะ
เอาหลายละความฝันเอาตัวเลขนี่มองมันสิถือกนี่
เอาตัวเลขหม้องที่
<laughs> นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณพ่อสุนทรเนาะครับผมเนาะบ้านเลขที่เป็น272เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะถ่ายให้เบิ่งครับผลป้ายบ้านเลขที่พ่อเที่ยงเห็นแล้วอายุคุณตาที่เพิ่นเสียชีวิตไป74 ปีเนาะครับผมเนาะมักชุดใดตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมทุกสิ่งทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมท่านผู้ชมให้แค่เป็นแนวทางไผมากกะจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงเองกะหาแนวทางมาฝากพี่ต้อนน้องครับผมคุณพ่อเพิ่นมีความฝันมีตัวเลขพอเที่ยงก็อยากเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้มีโชคมีลาภถ้ามักก็ค่อยจัดบ่มักเฮาก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้ผู้ใดไปบังคับได้เนาะครับผมเนาะแม่นบ่พ่อเนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่าคันถือก็แม่น FC ถือเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเพิ่นถือหลายเพิ่นส่งให้อยู่เด้เพิ่นเคยอัน
เออ
ให้เงินให้คำอันผู้ให้คลิปอยู่เด้
ครับ
FC เพิ่นก็บ่แรงน้ำใจเด้เพิ่นว่าเงินต่อเงินว่าซั่นอ้าวไปมาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม272ล่าง74ตัวเดียวแขนๆเนาะครับผมเนาะคันบ่มัก3ตัวก็ตัดเอาครับผม7227 22เท่านั้นครับผม
เออ
สุดท้ายนี้ท่านได้มาเบิ่งคลิปนี้ขอให้โชคดีครับผมได้มีเงินมีคำถือ3ตัวตรงๆกับตัวเลขของคุณพ่อสุนทรเนาะ
ตัดเอา
272 74 ตรงๆ ให้ทุกท่านโชคดี คลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณคุณพ่อสุนทรหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับ แต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชม พ่อเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตติดไป ติดเหนือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่า ถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้น
ครับ
เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือใบคูน นี่มันไม่คูณ
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา